สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้กาชีมาถ่ายคลิปอยู่ที่อ่างกบคือเก่า <laughs> บ่จะไปทางใดเนาะมื้อนี้ สิพาเบิ่งกบที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันพี่น้อง มันใหญ่อะไรพี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกบเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อ่างเนาะนี่ อ่างของกบ ตัวใหญ่เลยพี่น้องโอ้บักใหญ่เลยเล่นให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ดี ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมบ่ <laughs> เบิ่งไปใกล้ๆเลยพี่น้องแบบเรียวๆเลย มันจะดีกัน <laughs> นี่คือกบพี่น้องใช่ป่ะกบมันเลี้ยงไว้อยู่ที่ อ่างที่เขาพักไว้ทุกคน นะนี่ ทุกคน ทุกคน ใหญ่มากเลย ใหญ่ขนาดพี่น้องกบ นี่ตัวใหญ่นะ เทียบเลยเนาะ ก็น่าจะเป็นละ อ่าง อันนี้เป็นอ่างปลาดุกพี่น้องแต่ว่ามันก็ใหญ่แต่ละ จะบ่เห็นดอกพี่น้องมันอยู่ที่ลุ่มพุ่นเนาะ เป็นปลาดุก อยู่ทางลุ่มพุ่นละ น้ำมันหลายนะใช้น้ำหลายน้ำดำพี่น้อง ส่วนอันนี้จะเป็นกบน้อยเนาะลูกฮวก ยังเป็นฮวกอยู่พี่น้องนี่พี่น้องนี่ มันเป็นฮวกอยู่นี่พี่น้อง นี่โอ้ มันตายอยู่จัง โอ้มันตายเลยสิพี่น้อง บอกพี่น้อง จะเอาผักกระเฉดมาใส่เนาะจะเอาผักกระเฉดมาใส่ เป็นให้มันอันนั้นเด้ เลยใส่ผักกระเฉดนำ ในอ่างพี่น้องอ่างเนี้ยเรียกในอ่างซีเมนต์ ที่เก่าพี่น้องฮะ นี่บรรยากาศ มันก็จากแนวหนาวพี่น้องอากาศนี่เนาะ บรรยากาศคือเห็นกันพี่น้อง มันเป็น จากสีลมๆ วันนี้จากสีลมๆนิดนึง อยู่ที่หอพักคือเก่า อากาศเย็น เนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็บ่ได้ไปทางใดทุกคน <laughs> มาเลาะ ถ่ายกบ <laughs> มาถ่ายอ่างกบพี่น้องได้เบิ่งในวันนี้ทุกคนครับเป็นวันเสาร์เนี่ย ที่ไปชอบไปนอกนิดหนึ่งจะไปออกไปเนาะ นี่ก็คือเป็ดของ บ่าวจิตเอง อยู่ที่หอพักทุกคน มีสองโต สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆพี่น้อง ทางช่อง YouTube บ่าวจิต Channel เพราะว่า บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะก็อยากลง ให้พี่น้องได้ ติดตาม <laughs> เพราะว่าต้องได้ลงตลอดคลิปอะไรพี่น้อง สิปล่อยโดนบ่ได้เนาะสำหรับคลิปในช่องเฮา ก็เลยลงไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ค่อนข้างลมพี่น้อง ค่อนข้างลมเนาะ พี่น้องหลายคนนะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมื้อนี้บ่าวจิตก็บ่ได้ไป เพราะว่าบ่มีนา <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปเนาะบรรยากาศลมขนาดนี้นะ ลมๆเนาะ นะเนาะคลิปนี้ก็สิจบเลยพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลาย ขอขอบใจที่ทุกการติดตามรับชม ของพี่น้องเบิดทุกคน นะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย